สวัสดีครับ วันนี้ล้างรถเสร็จนะครับนี้จะขัดล้อนะครับ ขัดยางดำทีนี้น้ำยามันหมดเลยอยากทำเองนะครับเพื่อนๆเขามีวิธีทำนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆทำน้ำยาขัดยางดำนะครับ เรามาดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ หนึ่งน้ำมันเครื่อง ต้องเป็นน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ ไม่เอาน้ำมันเครื่องเก่ามาใช้นะครับ น้ำมันเครื่องใหม่ สอง น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ น้ำยาปรับผ้านุ่ม สาม น้ำยาล้างจานครับ น้ำยาล้างจานอุปกรณ์แค่สามอย่างเราก็จะได้น้ำยาขัดยางดำนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะครับปกติเขาจะใช้ช้อนตวงนะครับแต่ทีนี้ ผมไม่ตวงนะครับผมจะกล่าวเลยนะครับเพื่อนๆเอาวิธีแบบบ้านๆนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับเตรียมขวดน้ำนะครับขวดน้ำหนึ่งขวดนะครับน้ำมันเครื่องนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ หรือสองฝานะครับเพื่อนๆสองฝานะครับ อ่า ทีนี้ผมก็จะเอาลงขวด หนึ่งถ้าใส่เยอะมันจะเหนียวนะครับ มันจะเหนียว เราใส่แค่สองฝาเองนะครับ สองนะครับ ปึ๊บ อ่าได้แล้วครับเพื่อนๆหลังจากนั้น น้ำยาปรับผ้านุ่มครับไม่ตวงนะครับปกติจะตวงแค่สองช้อนโต๊ะนะครับผมจะกล่าวนะครับ หนึ่ง สองแค่นี้พอนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ น้ำยาล้างจานนะครับ ใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะ หนึ่ง สองพอนะครับ ทีนี้ เขย่าเลยครับเขย่าเลยเช็คครับเช็ค เช็คครับเช็ค เนี่ย ในการ นี่ครับเพื่อนๆใช้อุปกรณ์แค่สามอย่างนะครับน้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำมันเครื่อง น้ำยาล้างจานนะครับ แล้วไปทดลองกันว่ามันจะดำไหมนะเขาบอกว่ามันดำแล้วก็ไม่เหนียวนะครับมันจะแห้งติดยางล้อไปเลยนะครับ มาลอง มาลองใช้กันครับเพื่อนๆว่ามันจะใช้ดีไหมนะครับ อือหือกลิ่นหอมนะครับเพื่อนๆเทใส่ผ้านะครับเศษผ้านะครับ เทใส่เศษผ้านะครับเพื่อนๆแล้วก็เช็ดลงที่ยางรถของเรานะครับ ดำดี ดำดีมากครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นฟองน้ำจะดีกว่าอันนี้ไม่มีฟองน้ำนะครับก็เลยใช้ผ้าเศษผ้าเขาบอกว่ามันจะติดทน ติดยางเลยนะครับแล้วก็กันน้ำด้วยนะครับกันน้ำ เป็นไงครับเพื่อนๆ ดูใกล้ๆครับ โอ้โหดำดีมากเลย สุดยอด สุดยอดครับ จากฝีมือเราเองนะครับไม่ต้องซื้อ โอ้โหสุดยอด